สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ ตอนนี้งามโชคกินน้ำพี่เสียเอาน้ำให้กินนะตอนเย็นตอนคืนเนาะ ก่อนนอน กินผลไม้หวานๆกินหญ้าแล้วกินน้ำนะคะ กินน้ำก่อนนอน ดู มีเอาน้ำไปอมไว้กับแก้มด้วย ดูทำหน้าฟินอีกนะ ทำหน้าฟินด้วย ยุงกัดนะยุงเยอะ
กินน้ำก่อนนอน
เอาเป้เหลือ5 หวีสุดท้ายเรียกแม่ๆเลยค่ะ
แม่แม่มาเมตตาด้วยนะคะ ตอนนี้เหลือ5หวีสุดท้ายนะคะแม่แม่ขา
หลวงพี่งามเขากินน้ำแล้วแบบ ทำหน้าตาอวดแม่ด้วยนะ โอ้สงสัยจะหิวน้ำน่าดูนะ
กินเยอะเลย
ไม่มีเอาออกเลยแบบ เต็มที่อ่ะ อิ่มยัง น้ำกินน้ำเต็มที่เลย อิ่มยังครับ อิ่มแล้วมั้ง กินน้ำเยอะนะ อ่ะหันมาอีกแล้วละ ใช่จะกินอีกบ่ กินนะอ้วน กินก็คือกินห้ามเล่นนะ
ให้แม่วาดด้วย
แชะที่นอน ไม่กินแล้วมั้ง กินเปล่า ไม่กินแล้วลูก ถึงไหมน่ะ ถึงไม่วาดไหม ไม่นะไม่วาดก็รอกินน้ำเหมือนกัน เอ๊ะ เอ๊ะ ไอ้กินน้ำแล้วคึกคักเนาะ
แม่ตุ้ยหายป่วยยังน้องปูเป้หายแล้วค่ะ
ดูนะพี่เสียให้กินน้ำ ใส่ปอกให้ไม่วาดนะคะ เพราะว่าช้างท้องเนี่ย แบบว่า เริ่ม ระยะเวลาใกล้จะคลอดเนาะ เราก็ต้องใส่ปลอกไว้ป้องกันนะคะ ป้องกันเวลาสมมติว่า คลอดลูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แม่ก็จะได้ไม่เหยียบลูกไม่ทำอะไรนะคะ ต้องใส่ไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเนาะ เพราะว่าการ คลอดเนี่ย ช้างบางเชือกก็ไม่มีอาการก่อนนะคะ บางเชือกก็ไม่มีการเตือนการอะไรเลยเนาะนะคะ แล้วก็กันไว้ดีกว่าแก้แย่แล้วก็แก้ไม่ได้นะคะ พอเล่ก็กินรอนะ
เหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีก5 หวีสุดท้ายนะคะ
เดี๋ยวนะคะ คนขายดูการ์ตูนนะคะ โอ้เสียงกินน้ำไม่ว่าด้วย ว่ากินน้ำเสร็จกินกล้วยต่อนะ วันนี้ น้ำมันพ่อเล่ไม่ค่อยไหลนะเหมือนเมื่อวานจะไหลเยอะกว่านี้นะคะ เราจะซูมให้ดูพ่อเล่กันนะคะ เนี่ย คือตรงช่วงแบบปลายกระจูก็จะขาวเลยนะคะ เป็นแบบ น้ำมันเนาะที่เป็นคราบน้ำมันที่ไหลออกนะคะเห็นไหมเป็นปลายขาวๆแล้วก็ตรงข้างๆน่องขาเขานะคะด้านซ้ายข้างหลังเนาะ ก็ขาวเหมือนกันนะคะ โชคก็ยืนให้กำลังใจคุณพ่อให้หายจากการตกมันเร็วๆนะจ๊ะ คุณพ่อก็กิน ผลไม้นะคะ ตราบใดที่น้ำมันยังไม่หยุดไหลนะคะ <laughs> งามโชคก็จะไปเที่ยวเล่นกับพ่อไม่ได้นะคะคุณพ่อต้องอยู่ที่บ้านเนาะ
โอ้ไม่ว่ากินน้ำเยอะมาก
ไม่วาดกินน้ำเยอะมากนะคะ โอ้โห ดูท้องนางก็เริ่มแหลมขึ้นทุกวันนะคะ เริ่มใหญ่ขึ้นนะ
น้ำโชคทำตอนนี้เหลือ5หวีสุดท้ายนะคะแม่แม่มาเมตตากันด้วยนะคะ5หวีสุดท้ายนะคะ มาเหมากันด้วยนะคะแม่แม่เหลือ5หวีสุดท้ายนะคะ
แม่วาดหันไปหาสามีด้วย ดูค่ะ จะไปแย่งกล้วยสามีกินนะคะ นั่นไม่ใช่อะไรนะ สายกินจริงๆนะแม่วาดเนี่ย กินน้ำกันแล้วนะคะตอนนี้
เอาให้เลยปูเป้ขอบคุณคุณแม่จงชอบมากๆนะคะ
เสียงไม่วาดแอปอีก
อะไรแม่ว่าทำอะไร
ก็ทำอะไรแล้วก็เสียงแอปเลย กล้วยเขาก็หล่น เอาละมากล้วยเอาหญ้าให้ช้างมาลูก
อันนี้เอาให้น้องๆช้างกินหมดแล้วนะคะแม่ๆฝันดีนะคะน้องปูเป้ก็ขอปิดไลฟ์เพียงเท่านี้
ดูนะคะ ดูแม่วาด <laughs> แม่วาดจุ๊บลูกชายก่อนนอนนะ จะจุ๊บหรือจะดูลูกเนี่ย อ้าว <laughs> เอาแล้ว ดูค่ะ ดูค่ะ ดูเนาะ งามโชค อ่ะ ก้มไปหาแม่ นี่ จุ๊บนะคะ จุ๊บแม่ <laughs> ดู งามโชคแบบว่ากระพริบตาด้วยนะ กลัวแม่เคาะหัว กลัวแม่เคาะ เอแม่เคลียร์ออนจาละ เอาหญ้าให้กินเลย งามโชครอนะคะ รอพี่เชียร์เอาหญ้าให้อยู่นะ มาแล้ว มาแล้ว ว้าย ไม่ว่า โพลีโยกรอค่ะ โยกรอ โยกรอพี่เชียร์นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวช้างด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งติดตามนะคะ ในช่องงามโชค Family นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องช้างของเรากันเยอะๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเขาเลยก้มเอายา อุ้ย เอางามโชคบอกว่าของหนูล่ะ หนูหลังเพื่อนเลย ของหนูพี่เขาให้หญ้านะคะ พี่เอาหญ้าให้อะละเนาะนะคะ นี่ หญ้าหวานๆมาแล้วก็ จบคลิปแล้วเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ